สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะ ที่สอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะครูก็มีความรู้มาฝากนักเรียนนะคะ ในเรื่องของคำที่มีตัวฤรือนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
คำไทยนั้นไซที่แปลกไปคือรือรือเราควรยึดถือออกเสียงรือคือรือสีส่วนตัวรือมีหลักมากมาย ออกเสียงไปไม่มีแปรปรวนประพฤติดวงฤดีพฤหัสบดีนอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย หากออกเสียงริมีอยู่หลายคำอังกฤษทฤษฎี กฤษดาทั้งคำฤทธีทุกคำมีเสียงริอย่าลืมนอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย คำไทยนั้นไซที่แปลกไปออกเสียงเรอหากใครใครเจออย่าเพลอให้เร่รวนเช่นดาวฤกษ์ที่อยู่บนฟ้า จำเถิดนะให้ออกเสียงเรอเมื่อใดเจอต้องคิดดูดีๆนอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย
เป็นไงกันบ้างคะ เพลงสนุกไหม สนุกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คำที่ปรากฏอยู่ในเพลงเมื่อกี้นะคะ เป็นคำที่มีคำว่าฤรือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคำว่าอะไรกันบ้างนะคะ อ่า คำแรกเลย อ่านว่าฤาษีนะคะ ประพฤกษ์ พฤหัสบดี อังกฤษ ทฤษฎี ดาวฤกษ์และคำสุดท้ายค่ะ กฤษกฤษดานะคะ คำที่มีฤนะคะคำที่มีฤนะคะออกเสียงนะคะได้สามแบบด้วยกันนะคะได้สามแบบด้วยกันนะคะก็มีคำว่าริฤแล้วก็คำว่าเรอค่ะ คำที่ใช้ฤนะคะออกเสียงรินะคะเมื่อผสมกับพยัญชนะหกตัวนะคะก็คือมีกอไก่ ตอเต่า ทอทหารปอปลาสอคอศาลาแล้วก็สอเสือนะคะ เช่นนะคะคำว่ากฤตยาอ่านว่ากฤตยาหมายถึงเกียรตินะคะ ตินอ่านว่าติน หมายถึงหญ้านะคะ ทฤษฎีอ่านว่าทฤษฎีหมายถึงความเห็นนะคะ รังสฤษนะคะอ่านว่ารังสฤษนะคะอันนี้อ่านเป็นหอนำนะคะหอรออิดอริดนะคะออกเสียงหอนำนะคะหมายถึงสร้างนะคะ สริงคารอ่านว่าสริงคารนะคะคำนี้ก็เป็นหอนำเหมือนกันหอรออิงอริงนะคะ สริงคารหมายถึงสิ่งที่ทำให้เกิดความรักนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำที่ใช้ฤอ่านออกเสียงฤนะคะเมื่อประสมกับพยัญชนะห้าตัวนี้ก็คือคอควาย นอหนู พอพานมอม้า แล้วก็หอหีบค่ะ เช่นคำว่า คฤหาสน์อ่านว่าคฤหาสน์หมายถึงเรือนอันสง่าผ่าเผย นฤเบศอ่านว่า นฤเบศหมายถึงพระราชา พฤติกรรมอ่านว่าพฤติกรรมหมายถึงการกระทำ พฤศจิอ่านว่าพฤศจิหมายถึงแมลงป่องนะคะแมงป่องนะคะหรือว่าฤาษีพฤจินั่นเอง ที่เราเรียกกันนะคะ มฤตยูอ่านว่ามฤตยูหมายถึงความตายนะคะ หฤโหดอ่านว่าหฤโหดนะคะหมายถึงใจร้ายค่ะ คำที่ใช้ฤอ่านออกเสียงฤ แต่ถ้าเหมือนว่าถ้าฤอยู่หน้าคำจะอ่านออกเสียงเป็นฤ เช่น ฤดูอ่านว่าฤดูหมายถึง การแบ่งช่วงเวลาในหนึ่งปี โดยถือเอาภูมิอากาศเป็นเกณฑ์ ก็เช่นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนนะคะบ้านเรามีสามฤดูนะคะ ต่อไปนะคะฤดีอ่านว่าฤดีหมายถึงความยินดี ฤทัยอ่านว่าฤทัยหมายถึงใจค่ะ คำที่ใช้ฤนะคะอ่านออกเสียงเรอนะคะ รีนะคะอยู่หน้ากอไก่นะคะจะอ่านออกเสียงเป็นเรอนะคะซึ่งมีอยู่คำเดียวคือคำว่าฤกษ์นะคะอ่านว่าฤกษ์หมายถึงเวลาที่กำหนดนั่นเองค่ะ คำที่มีรือนะคะ คำที่มีรืออยู่หน้ากอไก่นะคะจะอ่านออกเสียงเป็นเป็นอะไรคะเป็นรือนะคะเช่น รือไทยอ่านว่ารือไทย หมายถึงฤทัยหรือว่าใจนะคะ ฤาษีอ่านว่าฤาษีหมายถึงนักบวชพวกหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อธิบายเพิ่มเติมความรู้ค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้นนะคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมกับครูเลยนะคะ ไก่ดำ จำดี ปีจอ กอบัว ตัวโต ของเขา เสาผุ สุขา หาถุง หุงข้าว แม่น้ำ คำพูด รูดม่าน งานวัด นัดแนะ อ่านคำและสังเกตสระค่ะ มานะ ประผุ จุใจ ไปเกาะ เงาะดี สีเทา เสาไฟ ไฝดำ คำขอ งอมือ ถือสา มาเถอะ เลอะเทอะ เฉอะแฉะ แคะหู ชูฝา ตายาย พายเรือ เสื่อสาด คาดเอว จบไปแล้วค่ะในเรื่องของอะไรคะเมื่อกี้อ่าคำที่มีรือรือแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมความรู้ นะคะแบบฝึกหัดวันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนอ่านหนังสือนะคะในรายวิชาภาษาไทยชุดภาษาพาทีนะคะอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะเมื่อสักครู่นี้เองนะคะเรื่องน้ำใสหน้าที่สิบค่ะ อ่านคำแล้วก็สังเกตพยัญชนะต้นแล้วก็หัดสังเกตสระนะคะ แบบฝึกหัดที่สองนะคะให้นักเรียนนะคะเลือกคำในหนังสือนะคะรายวิชาภาษาไทยนะคะชุดภาษาพาทีนะคะอธิบายเพิ่มเติมความรู้เช่นกันค่ะหน้าที่สิบนะคะเลือกคำใดก็ได้นะคะจำนวนกี่คำคะ อ่าจำนวนห้าคำนะคะมาเขียนลงในสมุดนะคะพร้อมกับแต่งประโยคนะคะด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วก็ พร้อมกับอ่านสะกดคำในขณะที่นักเรียนเขียนด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คำว่า หุงข้าวนะคะประโยคที่ครูจะแต่งนะคะ แม่ตื่นเช้ามาหุงข้าวให้ฉันรับประทานทุกวันแล้วก็ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าหุงข้าวให้ครูด้วยนะคะแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมดกี่คำคะ ห้าคำค่ะไม่ยากเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอฝากนักเรียนไว้นะคะในเรื่องของคำที่มีฤรือนะคะแล้วก็ในเรื่องของอธิ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นั่นเองนะคะให้นักเรียนนะคะทบทวนเนื้อหานะคะในระหว่างที่ยังไม่เปิดเทอมนะคะ ฝึกหัดอ่านหัดเขียนนะคะนักเรียน แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะสำหรับวันนี้ก็ครูขอขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ